ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมา
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
ย มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะเพราะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กับปิ่นพรชนกนะคะ ในรายการชุมทางฮอตโชว์ค่ะ รายการที่จะให้ความรู้นะคะ กับท่านผู้ชมในแบบฉบับของแพทย์แผนไทยนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยสมุนไพรไทยบ้านเรานะคะ สามารถดูแลเราได้ โอ้ยสารพัดอย่างเลยนะคะ
อืม
บวกกับการที่น้องปิ่นเนี่ยได้มีโอกาสนั่งใกล้ๆกูรู หรือว่าอับดุลเอ๋ยของน้องปิ่นนั่นเองนะคะ
เอ้ย
หมอโฉบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอโฉบหมอเฉียวของเราที่อยู่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์มานานมาก
อ่า อืมนานมาก
ขอใช้คำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เลย
ทรัพย์สมุนไพร
อ่านี่แหละคือทรัพย์ของไทย
ใช่ครับมันคือทรัพย์สมบัติของประเทศ
จริงค่ะคุณหมอ
เราต้องอนุรักษ์เอาไว้
ดูแววตาสิครับภาคภูมิใจ
อย่าให้ใครมาเอาไป
ไม่มีใครกล้าเอาไป
ใช่ครับเราเอาไว้ให้บรรพบุรุษของเรา
เพราะว่าบ้านอื่นเอาไปบางทีใช้ไม่เป็นนะหนูว่า
ลูกหลานอืม
เพราะว่ามันมันเป็นของคนไทยเท่านั้น
อาจจะใช้เป็นแต่ไม่ใช่ในหลักการของ
ที่ถูกต้อง
วิถีถูกไม่เรียกว่าไม่ใช่ตามวิถีภูมิปัญญาไทยเดียวอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากใช้สมุนไพรให้ถูกจุดใช้สมุนไพรให้เป็นนะคะต้องดูรายการนี้เลย
<coughs> ต้องดูรายการนี้เลยครับใช่ครับ
เพราะว่าคุณหมอก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้ด้านสมุนไพรนะคะเพราะฉะนั้นการที่ในทุกๆอย่างอะถ้ามันอยู่ในในในเขาเรียกว่าอะไร
ในชีวิตประจำวัน
ใช่มันสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้ให้ถูกต้องให้
ในชีวิตประจำวันได้ ถูก
พอเหมาะพอควรทุกอย่างมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องงามยามดีมากๆที่ท่านผู้ชมได้มีโอกาสดูรายการชุมทางฮอตโชว์นะคะแล้วก็ได้รับความรู้จากหมอโฉบด้วยนะคะและวันนี้นะคะสำหรับใครที่อกหักมา
อ่า อืม
หรือโดนทิ้งหรือมันเจ็บช้ำ
ใช่เปล่าได้ได้ข่าว
ไปได้ข่าวมาจากไหนอีก
แววแววมามีกุมารใช่ไหมลูกอ๋อจริงเหรอ
ใช่ ใช่ฮะพ่อใช่ฮะเยายคนนี้เพิ่งโดนทิ้งฮะอย่างนี้เลยคุณหมอ
อ๋อ อ๋อ เหรออ๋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 อโอเค
สำหรับใครที่เจ็บช้ำน้ำใจ เจ็บปวดหัวใจมันมีสมุนไพรอะไรบ้างคุณหมอที่มันแบบทำให้จิตใจของเรามันหายบอบช้ำอ่ะคุณหมอมีไหมคะ
ปวดหัวใจ โอ้โห สมุนไพรใช่ไหม
มีไหมคะคุณหมอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแทนใช่ไหม
ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ
ขอเป็นสมุนไพรได้ไหม
สมุนไพรของโบราณเราที่ช่วยช้ำช้ำในเนาะเดี๋ยวเรียกว่าช้ำไอ้นี่เลย
ใช่ค่ะที่
มันก็คือนี่ไง
ที่เขาชอบพูดกันว่าแบบแก้ช้ำในอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอค่ะ
ไม่รู้ได้ไงเนี่ย นี่ นี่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 เห็นไหม
นี่คือใบบัวบ
อ่าเห็นไหมมันเป็นรูปหัวเหมือนหัวใจด้วยนะเหมือนหัวใจด้วยนะ
ก กินแล้วเราจะได้มี หัวใจใหม่
อ่ะกินเข้าไปจะได้
รัก คุณหมออย่าหลอกหนูคุณหมอหลอกหนูทุก อี พีให้หนูรับประทานแบบสด
เอ้าเนี่ยเขากิน เขากินสดได้เป็นคนใต้ไม่ใช่หรือ
เป็นคนใต้แต่ว่ากินสดไม่ได้นี่มันมันแบบว่ามันขมนี่
อ้าว
ขออนุญาตไม่กินละกันแต่น้ำใบบัวบกเคยจิบจิบ
เอาเหรอตายแล้ว จิบแค่จิบเองเหรอ
แค่จิบจิบเพราะว่าผู้หญิงที่ผ่านการศัลยกรรมมาบ้าง
เอา เหรอ อ๋อเขาจะมีกินบัวบก
ก็ต้องจิบบ้าง อ่ะเพราะว่าหนูเคยได้ยินนะคะว่าคนที่แบบอาจจะผ่าตัดมาหรือศัลยกงศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันช่วยเรื่องสมานแผลสมานอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ เนี่ยอืม ใช่เออใช่มันช่วยสมานแผลได้ก็ถึงบอกไงว่ามันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ
คุณหมอก็คือชอบกินเป็น snack
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของช้ำในได้แก้อาการร้อนในนะร้อนในลดความร้อนมันขมไงความขมมันช่วยนะ
ค่ะ กระหายน้ำ
อืมกิน แล้วก็เนี่ย ทำไมเขาต้องมีนี้กับพวกของแกงใต้เนี่ยแกงใต้
เอาไม่รู้อ่ะ
แกงใต้มีเครื่องเทศ
คุณหมอเป็นคนอยู่กลางเถอะ
<laughs> ไม่ใช่
คุณหมอจะ คุณหมออยู่ภาคกลางนี่แหละดีแล้ว
มีเครื่องเทศเครื่องเทศมันร้อน
อ๋อมี นะอันนี้ก็จะช่วยดับร้อนดับเอย
ดับร้อนได้ไม่ให้มันร้อนจนเกินไปนะ ร้อนเดี๋ยวร้อนจนเออเขาเรียกว่าไส้พองปากพองเนาะมันแซ่บมากอะอาหารใต้นี่แซ่บมากเลยแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่แค่อาหารใต้ที่แซ่บ
เอ๊ะ
คนใต้ก็ที่สุด
อย่างเงี้ย อืม
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่รับประทานอาหารใต้หรือของเผ็ดของร้อนก็นี่เลยกับแกล้ม
นะ อืมกับแก้มใช่บัวบกเนี่ยสามารถช่วยได้เขาก็จะกินกับมีอาจารย์อีกนะกลุ่มพวกอาจารย์
ค่ะ
เนาะอาจารย์แล้วก็มีของของเย็นเย็นมีผักทั้งหลายน้ำพริกนะเขาก็จะมีตัวผักเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องแนม
อ่า ค่ะ
นะนี่ก็เป็นภูมิปัญญาเห็นไหม
ค่ะคุณหมอ
ภูมิปัญญาเรามีกินทั้งเครื่องเทศนะมีเครื่องเทศที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์นะขมิ้นชันอย่างนี้
ค่ะ อืม
นะเผ็ดร้อนดีปรีพริกไทย
ค่ะ อ่าอันนี้คือกลุ่มเผ็ดกลุ่มดับ
นะ กลุ่มโอ้โหพริกร้อนร้อนทั้งนั้นเลย
อืม
กินพวกนี้แล้วช่วยทำให้ลมมันเคลื่อนลมในไส้ในท้องมันเคลื่อนแต่ถ้าเผ็ดมากไปร้อนมากไปมันก็เสาะท้องได้เนาะแสบท้อง
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันตรายใช่ไหมคะคุณหมอถ้าเรากินเผ็ดจัดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เผ็ดจัดมากไปก็เรียกว่ามากจนเกินไปมันก็ส่งผลต่อร่างกายได้เช่นเดียวกันก็เรียกว่าเกินพอดีเพราะนั้น
คุณหมอจริงไหมถ้าเรากินเผ็ดเกินไปเรากระเพาะเราสามารถทะลุได้เลย
มันก็มันรสจัดมากกว่าเผ็ดก็ใช่ด้วยเพราะมันแสบอะ
อืม ค่ะ
ในกระเพาะเราเนี่ยมันมีเนื้อเยื่อ
ค่ะ
บางๆเนาะถ้าเกิดว่าเอาพวกเผ็ดๆแสบๆกดกินกดเยอะๆกินของเผ็ดของรสจัดเยอะๆน้ำส้มน้ำปลาน้ำ
ค่ะ
เอ่อพริกเยอะๆพวกเนี้ยกินเข้าไปมันจะเกิดการระคายเคืองนะระคายเคืองในกระเพาะอาหารทีนี้ก็ระคายเคืองกระเพาะอาหารมากๆถ้าเราไม่มีอะไรรองท้องเลยนะมันก็อาจจะทำให้เกิดแผล ในกระเพาะได้นะครับนี่ก็ต้องระวังนะครับไม่กินอะไรที่รสจัดจนเกินไป
ค่ะ
รสจัดกินได้นะแต่ถ้าเกิดกินมาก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 เกินที่ร่างกายรับได้นะครับก็เกิดผลเสียกับร่างกายได้หมด
ค่ะ อื มนะคะเดี๋ยวพักฟังเพลงกันสักครู่นะคะให้คุณหมอได้พักเคี้ยวใบบัวบกก่อนคือเป็นคนที่ชอบกินแล้วคือกินเล่นด้วยอย่างแบบมีความสุขด้วยนะ
อ่า โอ้ อันนี้กินได้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ดู happy กับการเคี้ยวใบบัวบกมากๆเดี๋ยวพักฟังเพลงสักครู่ก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะช่วงหน้าพบกันค่ะ กลับมาอยู่กันในช่วงนี้นะคะ ช่วงที่สองนะคะ อยู่กับหมอโฉมเหมือนเดิมอิ่มหรือยังคะ
ครับ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
กลับบ้านก่อนนะ
พอเคี้ยวใบบัวอย่าพึ่งสิคะ เพราะว่าวันนี้น้องปิ่นนัดกับท่านผู้ชมเอาไว้แล้ว
อ่า
ว่าเมนูต่อไปเนี่ยเมนูที่สี่ของคุณหมอเนี่ย
อืม ก็คือ
ก็คือใบบัวบกใช่ไหม
ใช่ใบบัวบกถูกต้อง
เป็นน้ำใบบัวบก
เป็นน้ำใบบัวบก
ซึ่งเป็นน้ำที่ต้องผ่านหูผ่านตาทุกคนอยู่แล้วแหละเผลอๆก็น่าจะเคยชิมเคยจิบกันมาบ้างแล้ว
จะเรียกว่า ใช่จะเรียก จะเรียกเมนูนี้ว่าน้ำผักเย็นก็ไม่ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะ
ครั้งแรกเหรอคะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
แล้วให้หนูลองเลย
ใช่ลองเลย
แต่แล้ว
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร
ไม่เป็นไร ไม่น่าจะรอด
ถ้าเป็นอะไรก็ฝากปั๊มหัวใจด้วย ถ้าช็อกถ้าอะไรก็ฝากด้วย
ช็อกคงไม่ช็อกหรอก
นะคะ อาจจะ
อาจจะเรียกว่า
ปูดปูดปัดปาดกันไป
ปูดปูดปัดปัดนะ
ซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะเขาด้านนี้อยู่แล้วเขาช่วยเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
นี้อยู่แล้ว
อ่าเนี่ยแหละนะบัวบกแต่ไม่ต้องห่วงจะทำให้สุดฝีมือนี
อ่านะคะ อุ้ยขอบคุณมาก่ค่ะ รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาหน่อย
นะ
อุ่นใจขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ
อ่ะทีนี้
เริ่มเลยค่ะคุณหมอขา
เรามีวัตถุดิบนะวันนี้ก็คือตัวของนั่นแหละก็คือบัวบกล้างให้สะอาดนี่ล้างเรียบร้อยแล้ว
อ่าพระเอก โอเคค่ะ
นะล้างเรียบร้อยแล้ว
ใส่ไปอย่างนี้เหรอคะคุณหมอ
ไม่ใช่นี่วางโชว์เฉยๆแม่
อ๋อ วางไว้เฉยๆ ก็นึกว่าเริ่มแล้ว
นี่มันจะเป็นน้ำผักเย็นแล้วน้ำผักเย็นก็จะมีสมุนไพรที่มีรสเย็นหรือมีฤทธิ์เย็น
ค่ะ อืม
นะวันนี้จะเอามา ก็จะมีบัวบกนะ
ค่ะ
มีใบเตยนี่
อ่า
นะมีใบเตยนะ
ใบเตยนี่ช่วยเรื่องสีเหรอคะคุณหมอหรือกลิ่น
สีด้วยกลิ่นด้วยทั้งสีทั้งกลิ่นนะมีใบเตยด้วยนี่ก็ไปเด็ดมาจากที่สวนข้างหลังบ้านเนี่ย
อ่า อันนี้จริงเหรอคะ
อืมใช่
ล้างแล้วใช่ไหม
ยังไม่ล้างเลยนี่ล้างแล้วนะ
อ๋อล้างแล้ว โอเค
เด็ดจะหมดแล้วเออมันก็ดีเนาะเวลาทำกับข้าวเดินไปเสร็จปุ๊บเด็ดมา
จริงค่ะ
ตะไคร้ตัดชวบชวบ
สวนครัวนี่เป็นอะไรที่แบบควรมีทุกบ้านเลยนะ
เนาะถ้ามีที่นะ
และปลูกง่ายด้วย
มีพริกนะพริกกระเทียมพริกไทยอะไรต่างๆหาซื้อได้นี้
แม่หนูมีหมดค่ะ ยันฝรั่ง
ฝรั่งก็มีเหรอ
ฝรั่งก็ปลูกแต่ว่าดูเป็นฝรั่งแบบไม่โตอ่ะคุณหมอฝรั่งแบบ
อ๋อ อ๋อฝรั่งแคะ
แคระ แต่ก็คือได้เท่านั้นก็โอเคภูมิใจแล้ว
อ่า
อย่างน้อยบ้านโม้กับใครได้ว่าบ้านมีฝรั่ง
มีฝรั่งอ๋อ
แต่ใดๆคือเท่านี้
ตายแล้วนึกว่ามีฝรั่งนึกว่ามีเขยฟันเป็นฝรั่งซะแล้วน่าอ่ะสองอันแล้วนะ
เริ่มเลย
ยังไม่หมดเรามีใช่วัตถุดิบเรามีอันนี้ด้วยนี่นะ
วัตถุดิบเหรอคะ แตงฟ้า
แตงแตงกวาถูกต้องเดี๋ยวเราจะเอามาทำก็คือ
ค่ะ
ง่ายๆเลยง่ายมาก
อันนี้ก็เป็น
ฤทธิ์เย็น
ฤทธิ์เย็นเหมือนกันอืม
ถูกต้องฤทธิ์เย็นเหมือนกันน้ำแตงกวาเนี่ยนะครับผมน้ำแตงกวาจริงๆถ้าเป็นตัวของที่เขาใส่ในอะไรนะเดี๋ยวนี้เขาจะมีเครื่องคั้นกากเนาะ
สกัด
สักเออคั้นกากเนี่ยพวกเนี้ยเราก็เอาไปได้น้ำเหมือนกันแล้วเอาน้ำอันนั้นน่ะเอามาปรุงรสเหมือนเดิม
สกัดเย็นอะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ
เนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่มีสรรพคุณหรือมีฤทธิ์เย็นทีนี้การกินเย็นมากๆต้องระวังอย่างหนึ่งนะอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่ากินเย็นมากๆมันใช้สำหรับสภาวะที่ร่างกายเรามีความร้อนแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเราเย็นแล้วเราไปกินพวกนี้มากๆท้องก็จะอืดละทีเนี้ย
ค่ะ
ท้องอืดได้เนาะนั่นคือเรากิน ความเรากินอของที่มันมีฤทธิ์เย็นมากจนเกินไปควรกินแต่ผักสลัดเยอะๆนะลดความอ้วนน่ะ
ค่ะ
กินผักสลัดเยอะๆแต่กินมากๆไปปุ๊บก็เกิดการท้องอืดได้เช่นเดียวกันอันนั้นนี่คือสมุนไพรที่ใช้สำหรับลดความร้อนนะให้คุณผู้ชมรู้ไว้เนาะถ้าเรากินของฤทธิ์เย็นมากๆกินผักมากๆเนี่ยเราทำไมมันท้องอืดจังนะเราให้เราปรับนะครับลดสมุนไพรเหล่านั้น
ค่ะ
นะหรืออาหารที่มีฤทธิ์เย็นเหล่านั้นแล้วก็ไปกินต้มยำไปกินผัดชากินพริกไทยกระเทียมพวกนี้
ให้ได้มีความร้อนในร่างกายบ้างนะคะ
ให้มันมีใช่ให้มันมีความร้อนนะครับมันจะได้เกิดการเคลื่อนตัวของลมนะอันนี้เราได้ละ
อ่า
สามอันเนาะนะครับแล้วเราก็ง่ายๆมากเลยมีเครื่องปั่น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 เดี๋ยวนี้จะทำน้ำปั่น
เอาทั้งสามอย่างนี้ปั่นรวมกันเหรอคะคุณหมอคะ
ผักเย็น ปั่นรวมกัน ไม่เคยกินด้วย
ไม่เคยกินคุณหมอก็ไม่เคยใช่ไหมเพราะหน้าตาคุณหมอดูกังวลนิดหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้คุณหมอไปเตรียมวัตถุดิบให้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาปั่นไปพร้อมกันค่ะท่านผู้ชมค่ะช่วงนี้พักฟังเพลงกันสักเพลงก่อนค่ะ มาอยู่กันในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราจะลงมือทำกันจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
หลังจากที่คุณหมอก็ได้อธิบายนะคะวัตถุดิบต่างๆ
สรรพคุณวัตถุดิบใช่ครับ
อ่าว่ามีอะไรบ้างนะคะที่วางอยู่ตรงนี้ก็จะมีใบเตยใบบัวบกแล้วก็แตงกวา
มีบะบกมีแตงกวาจริงๆถ้ามีอันหนึงก็คือฟัก
อ่า
ฟักเขียวอ่าฟักเขียวได้เหมือนกันนะมีสี่อย่างสามอย่างก็ได้เหมือนกันวันนี้เอา
ค่ะ สามอย่างก่อน
เอาสามอย่างก็พอละ
โอเค
อืม
ต้องเริ่มต้นยังไงคะคุณหมอคะ
เริ่มต้นก็คือไอเนี่ยมันมีมันมีความเย็นอยู่นะแต่ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือมันขมเหมือนที่
มันขมมากแต่คุณหมอก็สามารถนั่งกินได้
น้องปิ่นมากเพราะนั้น เราจะใช้ เราจะใช้ตัวเนี้ยมาเป็นตัวคานลิต
ค่ะ
คานลิตก็คืออันนี้มันมีความขมมากแต่นี้มันมีความหอม
ค่ะ
ความหอมเย็นก็เอาความหอมเย็นเนี่ยมาตัดขมมันนะอันนี้มันเป็นตัวยาหลักก็จริงแต่ตัวนี้เป็นยาคุมนะอันตัวนี้ก็จะไปคุมฤทธิ์ตัวนี้ไม่ให้มันโดดจนเกินไปนะ
อืม ให้มันดูแบบ balance กันอ่า
balance ถูกต้องให้มัน balance นะเพราะนั้นเราก็ใช้คราวนี้อ่ะโอเคงั้นขออนุญาตนะใส่เลยตะกี้เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาเองไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ ค่ะ ก็คือถ้าสีเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองก็คือนั่นแหละเฉลย
ใช่ใช่
เฉลย แต่ไม่หรอกคุณเป็นคุณหมอก็ต้องรักรักสะอาดอยู่แล้วถ้าเป็นหนูอะไม่แน่ถ้าหนูเป็นคนทำอะ
<laughs> นะ ล้างสะอาดอยู่แล้วใช่ นะ นี่ก็ใบเตยใบเตยทั่วไปเนาะ
ค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคุณหมอหนูอยากช่วยหนูต้องทำไงต้องปอกไหม
นะครับ อันนั้น ต้องนะ
หนูอยากช่วย
อยากปอกใช่ไหมทีนี้เราก็ปอกไม่ต้องเยอะนะ
ค่ะ
เราก็ปอกแค่เราปอกนี่เนาะแล้วเดี๋ยวจะตัดลงไปนี่สักสามสี่สามอัน
โอเคค่ะ ทุกคนขออนุญาตนะเราจะทำกันแบบบ้านๆบ้านๆนะคะไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรกันมากมาย
อ่าโอ้โหเห็นไหม
สักพักก็คือนิ้วหาย
ใส่ใส่ลงไปนี่ใส่ใส่ลงไปนะอ่า
นะ
เราชอบอะไรเราก็ใส่ใส่ลงไป
อ่า
นะ
เราทำกันแบบบ้านๆเนาะ
อ่ะโอเคดีมากอ่าโอเคดีมากใส่ลงไป
เขินเลยอะ โอเค ได้ฮะ
อ่าแตงกวาก็จะมีความหอมของแตงกวาเหมือนกัน
ค่ะ
นะได้กลิ่นหอมของแตงกวาเนาะใส่เองนะมือตัวเองนะมือตัวเองก็ต้องกินได้นะ
อ่ะ โอเค ก็ไม่ต้องเติมเกลือเลยไงคะจบเลย
อ่ามือตัวเองก็ต้องกินได้นะทีนี้เราต้องมีเครื่องปั่นนะอันเนี้ยรอบเนี้ยนะเราต้องมีเครื่องปั่น
ค่ะ
อันนี้กินแล้วใช้กินเขาเรียกว่ากินแล้วก็ อันนั้นเลยนะ
ค่ะ
กินแล้วจะต้องเหมือนเราทำน้ำปั่นแต่ว่าเราจะไม่เอาไม่เอากาก
ค่ะ
เราจะคั้นเอาแต่น้ำเขามาทานแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรส
หลังจากนั้นเราก็เริ่มเลย
ใช่ โอเค เริ่มได้ ได้น้ำนะ
สีสวยมากสีมาแล้วค่ะ
ได้น้ำนะโอเคพอ เราจะเอาน้ำของเขาเราต้องการแค่น้ำของเขา
แค่นี้เลย ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกรองน้ำเขาออกมาก่อน เสร็จแล้วอันนี้ถ้าชอบสีเยอะๆเนาะเราก็ใส่ตัวของใบเตยใช่
ใบเตยเหรอคะ
ใส่ตัวของใบเตยเพิ่มได้
สีสวยมาก
นะแต่อันนี้เราก็ประมาณนี้น่าจะพอแล้วแหละ เนาะเพราะเรากินกันแค่สองคน
ขออนุญาตค่ะ
เรากินกันแค่สองคน
โอ้โห
<coughs> จะกินได้ไหม มาขอชิมก่อน
คือกลิ่นก็
ไม่ไหวแล้ว
ได้อยู่
จะดูสิมันหอมแตงกวาอยู่
ใช่ค่ะแต่หอมแตงกวาหอมเย็นๆคืออุปกรณ์เยอะมากเหมือนนักมายากลหยิบนู่นโผล่นี่โผล่นี่หยิบนู่นมีทุกอย่าง
อ่า
ค่ะต่อไปค่ะเป็นการปรุง
นะ ต่อไปเป็นการปรุง
โอเค
เราก็ต้องปรุงนะปรุง
ค่ะ
ปรุงปรุงนะ ปรุงก็ต้องมีมะนาวแหละเหมือนเดิมนะครับมะนาวซื้อมาเยอะ
ค่ะ มีหน้าล่ะ
มีหน้าล่ะอ่านี่แล้วก็น้ำผึ้งไหม
อ่า เอาน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งชอบความหอมของน้ำผึ้ง
ชอบมากน้ำผึ้งหอมมาก
นะ นี่เดิมผึ้งหน่อย
ถ้าเป็นในส่วนของการปรุงนะคะหลักๆเลยก็คือมะนาวกับน้ำผึ้งหรือว่าเป็นไซรัปหญ้าหวานก็ได้หรือจะใช้เป็นน้ำตาลก็ได้นะคะแต่ว่า
ใช่ แต่เราต้องใช้
ถ้าเป็นสาย healthy สายสุขภาพทางเลือกปิ่นแนะนำนะเป็นไซรัปหญ้าหวานนะคะเป็นแบบสารความหวานทดแทนนะ
ใช่ถูกต้อง
จะได้ healthy ด้วยนะคะ
ดีมากเลย นี่เอาได้ความหอมของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขอชิมก่อน
ค่ะ
กินได้ไหมเนี่ยอืม
อื้อของคุณหมอเนี่ยแหละ
ใช้ได้ใช้ได้ อ่าเดี๋ยวอันนี้หน่อย
เรามาลองดู
เดี๋ยวจะได้ไม่นี่เกิน นิดเดียว กินได้กินได้
โอเคค่ะคุณหมอค่ะ
อ่ากินได้กินได้รับรองพรุ่งนี้ทำงานไม่ได้
อย่าอย่างนั้นสิคะคุณหมอคะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการจัดแก้วแต่ระหว่างจัดแก้วเนี้ยอุปกรณ์เขาเยอะค่ะคุณขาเดี๋ยวไปพักฟังเพลงกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาช่วยกันให้กำลังใจในการจัดแก้วของคุณหมอเขาค่ะ
อ่า
มาค่ะมาอยู่ในช่วงที่คุณหมอรอคอยนะคะเพราะคุณหมอบอกตลอดว่าการที่เรามีจานที่สวยมีแก้วที่สวยเนี่ยมันจะเพิ่มอรรถรสในการรับประทานด้วย
สวยงาม รับประทาน ใช่ถูกต้อง
ทำให้การรับประทานมันง่ายขึ้นบางอย่างอาจจะ
นะ
ดื่มยากกินยากแต่พอจานสวยแก้วสวยเนี่ยทุกอย่างก็จะ drop ลงจะดูหน้าตาดีดูน่าทานนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ เราต้องมีหน้าตาดีอยู่แล้ว
อ่าคนทำก็หน้าตาดี
ถูกไหม แน่นอน
ไม่เคยปฏิเสธ ถ้าเป็นคำชม
แม่ ปฏิเสธไม่ได้เลย อันนี้จัดให้
ค่ะ
น้องปิ่นคนเดียวเลยเนี่ย
อืมตอนนี้เป็นรู้สึกว่ารสชาติที่มันโดดอ่ะมันค่อนข้าง drop ลงจากน้ำผึ้ง
มันไม่ค่อย
ที่คุณหมอใส่เข้าไปหอมมากเลย
แตงกวาฮะเอาแตงกวาไป
ต้องมีใบเตยด้วยไหมคะเพราะเราใส่ไปตั้งสามอย่างนะคะคุณหมอ มีอะไรแต่งเอามาให้หมดเลยค่ะคุณหมอขา
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหม จะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยนี่วัดวัด
มีการวัดด้วย
อืมวัดนี
อ่าน่ารัก
่ โอเคเอาใส่น้ำแข็งนิดนึง
น้ำแข็งสักหนึ่งก้อน
นี่
อ๋อใช่ค่ะทุกคนรอดูนะคะตรงนี้
เดี๋ยวดู
ว่าดูซิวันนี้หมอโฉบจะเล่นอะไร
มันจะมาเล่นอะไรเนี่ยวันเนี้ยมันจะมาเล่นอะไร
วันนี้จะเล่นอะไรแล้วแต่งให้แก้วเดียวด้วยนะให้หนูคนเดียว
อ่า อืมอ่า
น่ารักเชียว
อ่า
พระเอกของเราไปแล้วค่ะ
นี
ไม่ต้องเยอะค่ะเกรงใจ
่
เป็นคนมีมารยาท
นี่
อันนี้ของหนู
อือหือ
ชมค่ะหน้าตาดีมาก
ชิมก่อน
ในนี้นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะมีใบบัวบกแตงกวาและใบเตยเป็นยังไงคะ
ลองกินดูแล้วเดี๋ยวจะลองว่า <laughs> เกะกะ
เกะกะ อัน อันเนี้ยเกะกะ
ทิ้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะร้องขออีกหนึ่งแก้ว
กินได้เลย
นะเดี๋ยวจะร้องขออีกหนึ่งแก้ว
ความใบบัวบกที่มันขมมันหืนอ่ะมันหายไปอ่ะ
drop ไปเลยอืม
มันหายไปจากจากน้ำผึ้งและใบเตย
อืม
ที่หนูได้กลิ่น
แล้วมันได้ความเย็นๆได้กลิ่นแตงกวาด้วย
รสชาติดีมาก ใช่ค่ะหอมแตงกวามากๆส่วนใบบัวบกถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะแบบแรงขนาดนั้นอะไม่มีเลยอะตอนนี้มันถูกกลบไปด้วยใบเตยนะคะแล้วก็
อืม หอมแตงกวาด้วย ไม่มีเลย แตงกวา
แตงกวาและน้ำผึ้งหอมมากแล้วก็รสชาติของใบบัวบกคืออ่อนมากๆเลยอะ
อ่า อ่อนๆแต่ว่ามันมีความหอมของบัวบกแต่ไม่ได้รับความขม
ค่ะยังมีอยู่ยังมีอยู่
ไม่ได้รับความโอ้ย
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ่สำหรับเมนูนี้นะคะให้คุณหมอสรุปหน่อยดีกว่าว่าสิ่งที่คุณหมอนำมา
<laughs> อาภูมิใจ น้ำผักเย็น
ในวันนี้น้ำผักเย็นแตงกวา
<laughs> บัวบก
บัวบก
ใบเตยอ่า
ใบเตยเมนูนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงคะคุณหมอคะถ้ามีโอกาสได้ทำได้ลองกินเนี่ยประโยชน์ของมันจะเป็นประมาณไหนคะ
มีประโยชน์ ประโยชน์ของเขาก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือลดความร้อนขับปัสสาวะด้วยนะ
ค่ะ
ในตัวของเอ่อตัวอันนี้ก็คือสามารถช่วยลดความร้อนในกระหายน้ำนะมีความร้อนในกระหายน้ำถ้าเบื่อเก๊กฮวยละเบื่อ ลองมากินเป็นน้ำผักเย็น
เก๊กฮวยหรือโอเลี้ยงหรืออะไรกระเจี๊ยบเนี้ยคือเดิมๆมีอยู่ทุกร้าน
อ่า นะครับอันนี้ไม่มี
ลองมาแบบนี้บ้าง
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนเพราะคุณหมอเพิ่งคิดเมื่อกี้ด้วยว่าควรใส่อะไรบ้าง
ไม่มีแน่นอน รับรองไม่มีแน่นอน
อืม
นะแต่ถ้าเกิดใส่ฟักลงไปนะ ใส่ฟักลงไปด้วยนะมันก็จะได้ความหอมอ่อนๆของฟักด้วย
ค่ะ อื ม
นะก็จะได้ฟักได้แตงกวาได้บัวบกใบเตยเป็น
ค่ะ
สี่ผักสี่สี่สหายนะผักเย็นสี่สหาย
นี่อันนี้คือตั้งสดๆเลย ตั้งสดๆเลยนะคะ
นะ
ก็เหมาะกับการที่เวลาเรากินอาหารเผ็ดร้อนมา
ร้อนในกระหายน้ำเผ็ดร้อนใช่ครับ
กินอาหารแซ่บอาหารนัวมาก็สามารถดับร้อนได้เลย
อันนี้ที่บ้านทำร้านอาหารใต้เปล่าเอาเมนูนี้ไป
ดีเลยค่ะ
เสิร์ฟเลยนะนะขายต่อได้เลย
ดีเลยคือคุณ คุณแม่ขายอาหารอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ขายเครื่องดื่มด้วย นี่ก็น่าจะเป็นแบบเออ
ดีเลยครับ เมนูพิเศษ
เมนูพิเศษนะคะสำหรับ
นะครับ
ดับร้อน
ดับร้อน
แล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วย เด็กน้อยก็หนูว่าเด็กน้อยทานได้เด็กน้อยที่ไม่ทานผักทานอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่บอกอ่ะ
อืม
และแอบตั้งให้ลูกกินอ่ะ แยกไม่ออก
กลายเป็นเด็กกินผักได้เลยนะ
แยกไม่ออกเลย
เนาะอืมอร่อยจังเลย
อ่ะอร่อยจังเลยเดี๋ยวให้คุณหมอทานก่อน ช่วงนี้เราพักฟังเพลงกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อค่ะ
อืม
กลับมาอยู่กันในช่วงสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราไปพักฟังเพลงกันมานะคะ อย่างที่คุณหมอบอกคุณหมอก็แนะนำมาตลอดเลย เวลาที่เราได้ฟังเพลง
อืม
ได้ร้องเพลงหรือไปทำอะไรที่มันเป็นแบบกิจกรรมต่างๆ มันก็ทำให้สุขภาพจิตเราก็ดีไปด้วยเหมือนกันเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืมใช่
จริงๆแล้วตั้งแต่ต้นจนจบอะท่านผู้ชมได้ฟังไปถึงสี่เพลง
โอ้โห
ห้าเพลง
ไม่รู้มีเพลงน้องปิ่นในนั้นหรือเปล่าเนี่ย
ต้องมีค่ะหนูบังคับเอาไว้แล้วว่าต้องหนึ่งในนั้นต้องมีเพลงของหนู
นี
นะคะอ่าก็ทำให้จิตใจผ่องใสนะคะ
่ นะ
รวมถึงกับว่าเวลาที่เราได้รับประทานเครื่องดื่มเย็นๆ
นะ เออนะกินไป
ก็ทำให้มันสดชื่น
จริงๆแทนที่
มันแจ่มใสขึ้นไปอีก
เราจะกินเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องดื่มที่เป็นแบบโคกอะไรนะเขาเรียกว่าซ่าๆทั้งหลายที่มีน้ำตาลเยอะๆน้ำอัดลมอ่าพวกน้ำอัดลมทั้งหลายหรือว่ากลุ่มที่ให้พลังงานสูงคือน้ำตาลสูงสูงอย่างเงี้ยเนาะก็ลองปรับเปลี่ยนนะครับมารับประทานน้ำผักเย็นดู
น้ำอัดลม ค่ะ ไม่แต่ว่าถ้าใครติดซ่า
ใส่โซดา
คุณก็ใส่โซดาก็ได้ก็ยังเป็นรสชาติที่อร่อยเหมือนเดิม
ใส่โซดาได้ นะครับทีเนี้ยอย่างที่บอกตอนเนี้ยเอ่อกลุ่มของอ่าอาหารหรือผักเนี่ย
ค่ะ
นะมันมีสรรพคุณอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเบส
อืม
ความเย็นเนี่ย ความเย็นมันทำให้ไปลดกรดในร่างกายลงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยปรับสภาพความร้อนในร่างกายลงได้เพราะฉะนั้นคนที่มีความร้อนร้อนในนะร้อนในกระหายน้ำหรือว่าเป็นมีความเครียด
อืม ค่ะ
นะความหอมลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเข้ากลุ่มเขาเรียกว่าชื่นใจได้เข้าทั้งนามคือหัวใจด้วยนามก็คือได้กลิ่นเนาะ
ค่ะ
กลิ่นความหอมความสดชื่นเราเคยพูดแล้วว่าอะไรที่มันหอมอะไรที่มันเย็นเนี่ยมันชื่นใจมันเข้าหัวใจ
ค่ะ
นะครับแต่ความเขียวของเขาเนี่ยมันเข้าตับ
ค่ะ
อ่าแต่สีแดงมันเข้าเลือด
เข้าเลือด
นะอุ้ยเริ่มเก่งแล้วนะเนี่ย ตายละตายละ
ลูกศิษย์ตัวจี๊ดของคุณหมอเองค่ะเออ
อ่านะความเขียวๆอย่างเงี้ยมันเข้าตับ
ค่ะ
นะมันเข้าน้ำดี มันไปทำให้น้ำดีเนี่ยมันที่มันร้อนๆจนเกินไปเนี่ยมันเกิดความสงบตัวลง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเขียวๆอะไรเขียวๆมันเหมือนน้ำดี
อืม
นะมันก็ไปบำรุงน้ำดี
ค่ะ
ไปช่วยลดความร้อนในน้ำดีถ้าน้ำดีเนี่ยมันร้อนจนเกินไปมันเข้มจนเกินไปมันเหนียวจนเกินไปมันจะกลายเป็นพวกของผลึกที่เขาเรียกว่าพวกนิ่วในถุงน้ำดีอันนั้นคือเกิดจากสภาพน้ำดีมันข้นมันร้อนมันร้อนมันร้อนเกิดจากความร้อนความร้อนภายในที่เราไม่รู้ตัวเรากินแต่ของร้อนๆเรากินแต่อาหารที่มีความร้อนมากๆนะครับตัวพวกนี้ก็จะไปเป็นตัวพวกว่าดับเย็น
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วคุณหมอคิดว่า
ดับร้อนดับร้อน
นิ่วในถุงน้ำดีอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นอย่างเงี้ยอันตรายมากไหมคะคุณหมอ
อันตรายสิพอมันเป็นนิ่วในถุงน้ำดีถ้ามันไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้นะครับส่วนใหญ่เขาจะผ่า
ค่ะ
เลเซอร์ยิงตัด
อืม
พอตัดเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ปัญหาใหญ่แล้วอืดท้องตลอดแล้วทีนี้นะกินไขมันไม่ค่อยได้แล้วทีนี้นะครับอย่าทางที่ดีอย่าให้เป็นเลย
ค่ะ
นะครับรักษาสมดุลในร่างกายให้รู้จักสมดุลในร่างกายอะไรที่ร่างกายรู้สึกร้อนมากจนเกินไปเช่นปากแห้งคอแห้งอย่างเงี้ยปากแห้งคอแห้งหรือเอ่อทำงานมาหนักๆแล้วร้อนหนักๆเนาะได้รับอิทธิพลจากความร้อนมากๆนะครับหรือกินในช่วงฤดูร้อนอ่ากินในช่วงฤดูร้อน
อืม ฤดูก็เป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ฤดูก็มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ครับหรือกินในช่วงตอนวัยเอ่อเขาเรียกว่าการเวลาที่ตอนเที่ยงเที่ยง
ค่ะ ค่ะ
อ่าก่อนเที่ยงอย่างเงี้ยนะครับกินพวกเนี้ยก็จะช่วยลดความร้อนจากภายนอกได้นะครับไม่ให้ความร้อนจากภายนอกมากระทบร่างกายมากจนเกินไปนะร่างกายก็จะไม่เกิดโอเวอร์โอเวอร์ความร้อน
ค่ะ
นะเป็นการควบคุมสมดุลในร่างกายนะครับได้ความอร่อยด้วยได้สุขภาพด้วยนะ
อืม คุณหมอแล้วนอกจากแตงกวาใบบัวบกที่มันเป็นตัวดับร้อนได้แล้วเนี่ยเป็นสารแบบเขาเรียกอะไรเย็นนะคะ
อืม เอ่อ
เป็นสมุนไพรเย็นอ่าสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ
สมุนไพรฤทธิ์เย็น
มันมีตัวไหนอีกบ้างไหมคะคุณหมอคะที่เป็นแบบลักษณะคล้ายๆกันแล้วเป็นฤทธิ์เย็นที่สามารถช่วยดับ
ครับ โหเยอะ มะระ
ดับร้อนได้ด้วย
<laughs> มะระมะระขี้นกอย่างเงี้ย นะช่วยลดเบาหวานได้ด้วย
แต่ก็อร่อยนะ เวลาจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อย
ใช่เออลืมไปพวกนี้ก็ลดน้ำตาลได้ด้วยอีก
ค่ะ
แต่ว่าต้องไม่เติมน้ำตาลนะก็เพราะเราคุมน้ำตาลอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราอยากจะกินเอ่อของที่เอ่อเวลาเราเป็นเบาหวานนะน้ำตาลขึ้นสูงเราต้องกินของขมของขมก็เนี่ยบัวบกถ้ากินสดๆได้ก็ได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณหมอเลยเมื่อกี้
แต่ว่าถ้ากินพวกนี้ไม่ได้ให้ไปที่
อ๋อ ก็สามารถไปดูสมุนไพรอื่นๆได้หรือสมุนไพรหายาก
อ่าใช่
สมุนไพรที่มันไม่ได้มีในท้องตลาดหาไม่ได้เลยแนะนำนะคะ
อืม อ่า
งานตลาดสมุนไพรพรีเมียมนะคะ จัดโดยกรมการแพทย์แผนไทยค่ะ ที่พาราไดซ์พาร์คชั้นสามไปกันได้เลยนะคะ ก็จะพบ คุณหมอ
อ่าหมอมีหลายหลายหลายหมอเลย
เก่งๆมีความสามารถเยอะแยะมากมายไปหมดที่สามารถให้คำปรึกษาท่านผู้ชมได้นะคะ
ใช่ครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนาะเราก็แนะนำสมุนไพรได้
อืม นะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆ Paradise Park นะคะหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้แต่อยากจะไปงานนี้ก็เรียนเชิญได้เลยอยู่ที่ชั้นสามของ Paradise Park นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้น้องปิ่นก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and Mineral Water มอบให้คุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพระตาเทพทองค่ะคุณหมอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะแล้วก็เมนูสดชื่นสดชื่นแบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สดชื่น
อี พี หน้าขออีกได้ไหมคะยังมีอีกเพราะวางอยู่บนโต๊ะนี่ยังไม่หมดนะคะ
ได้ มีอีก มีอีกมีอีกอ่ะ
ยังได้อีกหลายเมนูเลยนะคะอย่าพลาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
อี พี หน้าพบกันนะคะวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทางฮอตโชว์